สวัสดีครับผมช่างต้อมลูกชาวนาครับ วันนี้ ไปส่งที่ 4.75 ครับ ที่อำเภอราศีสไลยครับ ที่บ้านน้องอึ่งครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ได้เวลาเดินทางครับ ทางไปกับ อีซูซุครับล็อกซี่ครับ เช่นเคยครับ คันใหญ่ครับ หนักหนักมากครับ จับคู่กับเครื่องตัดหญ้าครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ยาว หนักหน้าดูครับ ข้ามคูณข้ามคูณครับ เดินทางปลอดภัย ดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่เอาไว้เจอกันที่บ้านลูกค้าเลยครับเดี๋ยว ขอตัวขับรถก่อนครับ ครับขณะนี้ก็ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยปลอดภัยครับ รถใหญ่เวลาลงก็ จะ ต้องระมัดระวังครับจะเสียวหน่อยครับ ขึ้นรถหกล้อก็เต็มหกล้อพอดีครับ นี่ครับ เกือบล้นครับ หางลงแล้วครับ แกะสเต้เลยป้อง พี่ครับขอตัวเอารถลงก่อนครับ ครับขณะนี้รถก็ ลงพื้นไปที่เรียบร้อยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะ บอก แนะนำวิธีลูกค้าเข้าเกียร์ครับ การใช้งานของรถครับคลิปหน้าครับเจอกันครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติการรับชมขอบคุณครับ